9 ปีขอหย่าแล้ว บ้านหรูนุ้ยสุจิรา หลังแต่งสามีพันล้าน ตัดใจให้สามีซื้อกิน เผยเหตุแท้จริงอยู่กินแบบนอกสมรส ก่อนหน้านี้นุ้ยสุจิรา เผยยังไม่จดทะเบียนสมรส เป็นเพราะตั้งใจจะใช้นามสกุลเดิม แต่ก็ยังคิดอยู่ เหมือนคนมองได้สินสอด100 ล้าน บอกเรื่องนี้แล้วแต่ผู้ใหญ่จะกรุณา แม้ว่านุ้ยสุจิราจะเข้าพิธีแต่งงานกับปอนชยพลหลีละพันธ์ไปด้วยความชื่นมื่น แต่นุ้ยเองนั้นก็ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่อย่างใด ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเหตุใดสาวนุ้ยถึงยังไม่จดทะเบียนสักที ล่าสุดนุ้ยก็ได้ออกมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ ว่าตอนนี้ก็กำลังคิดถึงการจดทะเบียนสมรสเช่นกัน ทั้งนี้นุ้ยเผยว่าตนเองยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส เราต่างคนต่างทำกิจการ ต้องมีความรับผิดชอบแยกกันไป ส่วนตัวก็ตั้งใจจะใช้นามสกุลอรุณพิพัฒน์เหมือนเดิม ส่วนต่อไปจะจดหรือไม่นั้นก็คิดอยู่ ต้องรอดูกันอีกครั้ง คุณพ่อคุณแม่ของตนก็ทำกิจการเขาก็เห็นตรงกัน แต่ก็อาจจะมีสัญญาสมรสกัน ส่วนที่คนมองว่านุ้ยเป็นเจ้าสาว100 ล้านนั้น นุ้ยเผยว่าไม่ขนาดนั้น ตนเองไม่ได้ตั้งใจเรียกร้องอะไร เพราะทางคุณพ่อคุณแม่ยังบอกว่าแล้วแต่ความเหมาะสม และแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ของปอนจะเมตตา ซึ่งท่านก็เมตตามากจริงๆ ทั้งครอบครัวของทั้งสองฝั่ง ในวันแต่งงานทุกคนก็น่ารักมาก ทุกคนต้อนรับเราเข้าครอบครัว บอกนุ้ยเป็นครอบครัวนะ เป็นน้องพี่นะ ตนเองก็ปลื้มใจยิ่งกว่าสิ่งของที่ได้รับมาเสียอีก ไม่นานนี้ถือเป็นประเด็นจากปากของอดีตนางสาวไทย นุ้ยสุจิรา ที่พอเปิดเผยขึ้นมาก็ทำหลายคนช็อกไม่เบา กับกรณีการที่เคยมีความคิดอยากยื่นขอหย่าสามี ปอนชยพลหลีละพันธ์มาแล้ว เหตุเพราะภาพครอบครัวอบอุ่นที่ได้เห็นกันผ่านสื่อนั่นเอง พอคลอดลูกคนแรก เราอยากให้ในสิ่งที่ดีที่สุดกับลูก ไม่อยากให้เขาป่วยหรือเป็นอะไรทั้งนั้น นุ้ยเป็นเบบี้บลู ภาวะฮอร์โมนตกหลังคลอด เราก็ไม่รู้ว่าทำไมว่าพยาบาลที่สนิทกับนุ้ยเขาส่งซิกกัน ให้คุณหมอมาเยี่ยมนุ้ยทุกวันเราก็งง จนผ่านไปเดือนหนึ่ง คุณหมอก็บอกว่ามีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด โดยที่เราไม่รู้ถึงความเปลี่ยนแปลง มีวันหนึ่งปอนตกใจมาก ที่เห็นนุ้ยไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัว อุ้มลูกแล้วปล่อยโฮหนัก อยู่ดีๆก็กลัวจะเลี้ยงลูกไม่ได้ กังวลทุกอย่าง ลูกคนแรกเราตั้งใจจะเลี้ยงเอง ซักผ้ารีดผ้าให้ลูกเอง เราคาดหวังว่าปอนจะช่วยเราได้ แต่ปอนทำไม่ได้ กลายเป็นความคาดหวังกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ นุ้ยน่ากลัวจริงๆ น่าจะตาขวางบ่อยมาก จนลูก1 ขวบ เลยตัดสินใจไปหาจิตแพทย์เลย พอรู้สึกว่าครอบครัวเราไปไม่รอดแล้ว ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง พอรู้สึกไม่มีใครเข้าใจเราหรอก เล่าไปก็คงบอกว่าสามีเธอดีขนาดนี้ทำไมยังคิดไปเอง แต่ความรู้สึกของแม่คนหนึ่ง เขาไม่เคยถามเราเลยว่าเราเหนื่อยไหม เขาไม่เข้าใจเราเลย เราต้องให้นมเอง อยากให้ลูกกินนมได้นานๆ ต้องตื่นมาตี 1ตี 3ต้องหยิกตัวเองให้ตื่นมา เพราะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนหลั่งมากที่สุด น้ำนมมีคุณภาพมากที่สุด ต้องกัดฟันตื่นมาให้น้ำนมคุณภาพกับลูก ถ้าคู่ครองเราไม่รู้ หรือการแสดงออกไม่ถูกใจเรา เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว พอคุยกับคุณหมอ หมอให้ไปทบทวนตัวเอง นุ้ยไม่ได้หาหมอคนเดียวนะ นุ้ยไปหาหมอ3คน แล้วหมอพูดเหมือนกันหมด ว่าเป็นเพราะเป็นที่คุณนุ้ยเอง และก็ยังหมอดูมาทักอีกว่า ชีวิตคู่ระหองระแหงแล้วนะ จะไปไม่ไหวแล้วนะ นุ้ยเลยคิดว่างั้นเราต้องทำให้รอด ที่เรากลับมาได้เพราะนุ้ยไปถ่ายรายการแล้วไปเจอน้องคนหนึ่ง ที่พ่อแม่เขาแยกทางกัน เราเลยถามน้องว่าอยากได้อะไรกลับมามากที่สุด ในวันที่พ่อแม่แยกกันแล้ว น้องก็บอกหนูอยากให้พ่อแม่พาหนูไปเที่ยวเหมือนวันนั้น อยากให้วันนั้นมันกลับมา นุ้ยเลยคิดได้ว่าเรานึกถึงแต่ตัวเองว่ะ เราคิดว่าเราหวังดีต่อลูกแต่เราทำร้ายลูกชัดๆเลย ลูกเราอยากได้พ่อกับแม่ ช่วงท้าย นุ้ยสุจิราได้ปล่อยโฮกลางรายการ ก่อนจะเล่าต่อว่า เราเลยบอกกับตัวเองว่าให้สุจิรากลับมา แล้วไปจูงมือชยพลมา เราต้องหาทางออก ซึ่งนุ้ยโชคดีมากที่เลือกปอน นุ้ยเลือกคนไม่ผิด ถ้าวันนั้นเป็นคนอื่นเขาไปแล้ว เขาไม่ทนหรอก แต่ปอนบอกกับนุ้ยว่าไม่ได้นุ้ย เราต้องจับมือไปด้วยกัน เรามาลองกันสักตั้งหนึ่ง ในเมื่อปอนไม่ยอมแพ้ นุ้ยก็ไม่ยอม